Obster on Tour ที่เราจะชวนไป Outdoor เอ้ยไม่ใช่จะชวนไปกินตับ เอ้ยไม่ใช่เราจะชวนไปหาอะไรกินกันที่ Jodd Fairs ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Obster on Tour เราจะพาไป Jodd Market ครับ เพราะว่าตอนนี้ อยู่เปิดอยู่กลางเมืองเลยครับ แต่จะบอกว่าตะกี้เราไปเดินมาละแล้วเราค่อยมาถ่ายอันนี้เนอะตอนนี้มันก็เลยมืดๆแล้ว แต่ตอนเราไปยังสว่างอยู่นี่ ที่เราจะไปคือตรงโน้นเลย ที่เราพาไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ
เรามาจอดรถกันที่เซ็นทรัล Rama IX ครับ เพราะว่าแฟร์นี้อยู่ด้านหลังเลยครับ แล้วพอเดินออกมาจากที่จอดรถครับ ก็มาด้านนี้นี่เข้ามาทางข้างหลังได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็วัดอุณหภูมิก่อน ปลอดภัยเข้าได้ครับ โอ้โห ดูสิครับของร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะ ดูสิครับด้านหลังจะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเยอะมากๆเลย แล้วก็มีสิ่งที่ผมอยากกินเนาะ เห็นคนอื่นเขาลงไว้ อุ้ยแซลมอนน่าทานมากเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห ของทานเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็คนที่มาเดินที่นี่ก็ยังเป็นวัยรุ่นแต่ทำให้เรารู้สึกวัยรุ่นขึ้นหน่อยนะ ร้านอาหารข้างหลังก็เยอะมากๆครับ วันนี้ที่ผมไปเป็นวันอาทิตย์ครับ ดูสิครับ ส่วนโซนด้านหน้าที่ติดถนนใหญ่เนาะ ไปทางด้านถนนใหญ่ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย นี่บรรยากาศจากทางด้านหน้านะครับ จากถนนใหญ่มองเข้าไป นี่ครับ มุมสวยๆ ตึกแบบเนาะ เห็นตึกลาฟ้า แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นโอเอซิสอยู่กลางเมืองเลย นี่ครับบรรยากาศทั้งหมดครับ แล้วจะบอกว่าเนาะสิ่งที่เราพลาดไม่ได้นะเห็นคนเขาลงกันก็คือเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละ นี่รถแดงๆนี่แหละ เดี๋ยวเราไปถ่ายบ้างเนาะ นี่ครับ โอ้ยมีหนูด้วย <laughs> น่ารักจังเลยล่ะครับ แล้วร้านเสื้อผ้าก็เยอะแยะมากๆครับ จะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับ ใครมีโอกาสนะครับ ก็ลองแวะมานะครับ ดูสิครับ เสื้อผ้าน่ารักมากเลยครับ แล้วก็อันนี้นี่ผมเห็นคนเขาลงก็คือ เป็นแพนเค้กเกาหลีครับ นี่ในทีวีก็จะมีแบบดาราอยู่ด้วย <laughs> แล้วเขาก็มีแปะรูปดาราอยู่ด้านหลังกำลังกินนี่ เราก็เลยต้องมาลองกันสักหน่อยครับ และเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยอันนี้ครับ นี่ครับเราจะปิดท้ายกันด้วยเนยกรอบยักษ์ครับ เราเคยไปทานกันแล้วที่ราชบุรีเนาะตลาดโคยกี้นี่ อันนี้เขาจะใหญ่กว่าครับ แล้วดูสำคัญนี่ดูทรงของคนขายก่อน และแล้ว Obster on Tour นี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ